นักฟิสิกส์เจมส์คูนกล่าวว่าอาจมีมนุษย์ต่างดาวหลายล้านกายบนโลก โดยแฝงตัวอยู่ในร่างมนุษย์และอาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเรา อาจเป็นเพราะโลกเป็นที่กว้างใหญ่ เต็มไปด้วยทรัพยากรที่เป็นมิตรต่อสิ่งมีชีวิตนอกโลกและสภาพอากาศอยู่ในอุดมคติของพวกเขา เหตุใดเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวอื่นๆ จึงไม่สามารถอาศัยอยู่กับเผ่าพันธุ์อื่นๆ บนบลูแพลเน็ตนี้ได้ บางทีพวกเขาอาจทำสิ่งนี้มาเป็นเวลานาน แต่ผู้คนไม่เข้าใจเพราะไม่ได้เฉลียวใจ มนุษย์อาจมีความสามารถขีดจำกัดทางประสาทสัมผัสและการได้ยินทำให้น้อยคนที่จะสามารถสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาได้ถ้าเขาทำได้จะเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นจริงที่ได้รับรู้และเข้าใจเรื่องของจักรวาล ถ้ามนุษย์เราเปรียบเทียบกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาว จากข้อจำกัดเหล่านี้จึงไม่สามารถประเมินได้ในขณะนี้ และถ้ามนุษย์ไม่สามารถแยกแยะพวกเขาออกมาได้ อะไรล่ะที่จะหยุดเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวด้วยการพรางตัวที่ล้ำหน้าในการใช้ชีวิตอยู่บนโลกของพวกเขา เป็นไปได้ว่าเผ่าพันธุ์นอกโลกหลายแห่งอาศัยอยู่ในบลูแพลเน็ตและเดินเคียงข้างผู้คนทุกวันนับล้านบนโลก เชื่อว่าอาคันตุกะผู้มาเยือน ส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ในโลกนั้นมีความเกี่ยวข้องหรือใกล้ชิดกับผู้คน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจมส์คูนนักฟิสิกส์รับรองว่าสังคมต่างดาว มีประชากรมากกว่าหนึ่งล้านคนสามารถดำรงอยู่ได้ในประเทศหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์อ้างว่าได้ระบุกรณีต่างๆมากกว่า หนึ่งพัน กรณีขององค์การปรากฏตัวนอกโลกระหว่างอาชีพของเขาในรัฐบาลสหรัฐอเมริกา นักฟิสิกส์กล่าวว่าในสหรัฐอเมริกามีมนุษย์ต่างดาวมากถึง ห้า ล้านกายที่แฝงร่างอยู่กับมนุษย์ บางทีจุดประสงค์ที่แท้จริงของมนุษย์ต่างดาวเหล่านี้ที่อาศัยอยู่บนโลก ก็คือการสังเกตผู้คนที่อาศัยอยู่รอบๆพวกเขาแล้วขยายจำนวนประชากรที่พวกเขาตั้งรกรากอยู่ออกไป ดังนั้นความน่าจะเป็นที่มนุษย์จะแต่งงานกับมนุษย์ต่างดาวมีอยู่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลายคนถูกระบุว่าพยายามแอบอ้างเป็นมนุษย์ และพฤติกรรมของพวกเขาถือว่าผิดปกติเมื่อเทียบกับโปรไฟล์มนุษย์ ทำไมพวกเขาถึงอยู่บนโลก สาเหตุขององค์การมาถึงของเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวบนโลกนั้นมีหลากหลาย อาจเป็นเพราะพวกเขาเพียงต้องการอาศัยอยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่นไม่ใช่ดาวที่พวกเขาเกิด หรือเพราะดาวเคราะห์ของพวกเขากำลังจะแตกสลายตกต่ำ หรือเพราะเป้าหมายของพวกเขาคือการพิชิตสิ่งที่ตั้งใจไว้ นักฟิสิกส์เชื่อว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ส่วนใหญ่มีความสงบสุข แต่สัตว์อื่นๆเป็นศัตรูแต่สิ่งมีชีวิตเหล่านี้บางกายสามารถเข้าใจซึ่งกันและกันกับผู้คนได้ อามูเลตคูนกล่าวว่า ยิ่งเอเลี่ยนเหล่านี้อยู่บนโลกนานเท่าไร พวกเขาก็ยิ่งแสวงหาความมั่นคงและมั่งคั่งของเรามากขึ้นเท่านั้น หลังจากการค้นคว้ามากมายในศตวรรษที่ผ่านมา ความสามารถของมนุษย์ในการบรรลุการปลุกจิตสำนึกนั้นไม่อาจปฏิเสธได้ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความหมายหรือเสรีภาพในการแสดงออกชุมชน ผู้เชี่ยวชาญหลายคนจึงมองว่าการดำรงอยู่ของเผ่าพันธุ์ลูกผสมเป็นความจริงที่เกิดจากความเชื่อมั่นของมนุษยชาติ บางทีนี่อาจเป็นวิธีที่จะทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์ก้าวหน้า และทำการขยายจิตสำนึกมนุษย์ต่อไป ด้านนักวิจัย ยู เอฟ โอ ด้านโทรจิตพิเศษ อี เอส พี ชาวไทย MorAood ESP กล่าวเสริม มนุษย์ต่างดาวที่สามารถทำการแฝงจิตวิญญาณร่างกายได้จะกระทำต่อดวงดาวที่ระดับสมองอยู่ในมิติที่สองและสามเช่นโลกของเรา ปัจจุบันมนุษย์ต่างดาวลงมาแฝงร่างมนุษย์นั้นจริงโดยมีอยู่ทั่วโลกโดยเฉพาะฝั่งอเมริกาทวีปยุโรปทวีปอเมริกาใต้และไม่เว้นแต่ในเอเชียประเทศไทยเรายังมีหลายร้อยคนเป็นต้น โดยแบ่งเป็นมนุษย์ต่างดาวฝ่ายดีและฝ่ายร้ายอันได้แก่มนุษย์ต่างดาวสายพันธุ์สัตว์เลื้อยคลานบางจำพวก แต่พวกเขาเหล่านั้นจะเป็นฝ่ายเลือกมนุษย์ที่จะแฝงร่างด้วยตนเองเท่านั้น กล่าวคือมนุษย์คนนั้นจิตใจต้องบริสุทธิ์สะอาดจริงและระดับสมองต้องอยู่ในมิติที่สี่ขึ้นไปปัจจุบันมนุษย์สมองมนุษย์ยังอยู่ในมิติที่สามและในปัจจุบันจักรวาลมีอยู่หกมิติในหลักใหญ่ ส่วนสมองในมิติที่สี่ความหมายสามารถติดต่อสื่อสารกับเทพ ภูตผีวิญญาณถ้าเลยระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของระดับสมองมิติที่สี่ขึ้นไปจะเป็นสมองที่ยกระดับเข้าสู่การติดต่อสื่อสารกับจักรวาลมนุษย์ต่างดาวได้ สายพันธุ์มนุษย์ต่างดาวที่ชอบลงมาแฝงมนุษย์คือสายพันธุ์เกรย์รูปร่างเล็กเท่าเด็กอายุสิบขวบหรือรูปร่างสูงเท่ามนุษย์และสายพันธุ์อื่นเช่นนอร์ดิกที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์แถบยุโรปเหนือที่มาจากระบบดาวที่คุ้นเคยกันคือกลุ่มดาวลูกไก่ ส่วนมนุษย์ต่างดาวสายพันธุ์สัตว์เลื้อยคลานมีจำนวน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ลงมาแฝงกายมนุษย์แต่ส่วนมากเป็นฝ่ายดี มีเพียง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เป็นฝ่ายร้ายจริงแต่ก็ไม่แฝงกายมนุษย์อยู่ไม่ได้นาน เพราะร่างกายมนุษย์เหล่านั้นที่ถูกซ่อนกายจิตวิญญาณในตัวไม่สามารถทนต่อการสั่นสะเทือนต่อสมองได้ เหตุผลที่พวกเขาลงมาแฝงร่างมนุษย์โลกในปัจจุบัน นักวิจัย ยู เอฟ โอ ชาวไทยกล่าวทิ้งท้ายไว้ว่าเพื่อเป็นตัวเชื่อมสื่อสารทำความเข้าใจแก่มนุษย์ด้วยกันว่า พวกเขามีตัวตนจริงในจักรวาลและเป็นมิตรต่อชาวโลก และเมื่อถึงวันนั้นพวกเขาได้ปรากฏตัวต่อมนุษย์โลกพร้อมยานอวกาศ มนุษย์จะได้ไม่ต้องตกใจจนสังคมโลกปั่นป่วนไปทุกระบบ